ครับผมผมจะพามาดูป้ายนะครับ ป้ายอะไรนะครับผม เดี๋ยวอ่านอันนี้ก่อนนะครับผม อันตรายห้ามผ่านน้ำท่วมนะครับ ไม่รู้ว่าจะอันตรายยังไงนะครับ เดี๋ยวพ่อหวก็จะพาไปดู อันตรายนะครับจะ ยังไงครับดูครับ ทุกคนมาเต็มเลยครับ
ดูน้ำท่วมเหมือนกันแหละครับขับว่าจะเตือน
มาดูน้ำท่วมใช่ไหมครับ ไปดูน้ำท่วมครับ เราจะพาไปดูน้ำท่วมไปไหนลุงไปไหน ไปทางไหน
เลยแล้วมันเขา
โอ้เป็นน้ำท่วมบ่ โอ้ครับผมเดือดร้อนนะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับว่าเขาเดือดร้อนยังไงกัน เอามันขึ้นมันมีมองเหยียบ ไป
เหยียบโดนใครครับเนี่ย
โอ้ย
รถดับครับรถดับ
ใส่รถจะเสียนะครับรถชาวช้างเราหรือเปล่าครับต้องไปสอบถามหน่อย โอ้รถเป็นอย่างเนาะ
รถรถยางรถ
รถล้อหลุด โอ้ยมาใส่เสียต้อยครับ ครับผมเสียต้อย
มามามาช่วยหน่อย อะไรท่านยูทูบเบอร์ไปยังไง
โอ้ยก็มานี่แหละ
พอดี อาสาสมัครมาช่วยหน่อยวะ
ก็มาดูมาช่วยเหลือนี่แหละครับ
พังไม่เฟิร์นครับผม
ใจไม่มีแรงวะ ของพ่อใหญ่แหละนี่เรารอ
อันนี้จะกลับบ้านนะครับ
เรา
ว่าเห็นพ่อใหญ่สอนมาขับมอไซค์มาว่าดาว
ไปได้บ่น้ำมันไหล
ได้ได้ได้
ได้อยู่บ่
รถเปียบได้
บ่เขาให้อาจารย์มันส่งฮอดนี่
เด้
ร้อยให้ให้ฮอดแท้ ฮอดแท้ได้
เอาครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่บางทะลุแล้วนะครับผมดูครับผมควานเล็กก็มานะครับช่องพายสั้นๆก็มารายงานนะครับ ครับผม
ไปไปนู่นกัน
ดูดูนูแบนก็มาด้วยนูแบนนูแบนนี่ ตกน้ำไม่จมนะครับ
ตกน้ำไม่จม
รับประกันคุณภาพเลยครับ
ห่วงยาง
ตกน้ำไม่จม
ห่วงยางด้วย
ดูครับดูครับน่ากอดมากเลยนะครับ
นี่เนี่ยห่วงยางอยู่ในท้องนี่ มีห่วงยางส่วนตัว
ครับผมมา
ที่ไหนล่ะ
มาคุณลูกเดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันนักการเป็นยังไงบ้าง
กระโดดลงไปเลย
เฮ้ยดูไม่ได้ ครับผมโอ้ย
โอ้เห็นแล้วมีแห้ง
มันเป็น มัน
น้ำขาวมากครับ
มันเป็นวิกฤตโอ้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเพราะว่าอะไรนะครับดูคนมาเที่ยวนะครับไม่เคยมี เหตุการณ์อย่างนี้สักทีนะครับ
มาเที่ยวน้ำทะเล
โอ้ ดูครับผม วังทะลุไม่เคยมีผู้คนมาเยอะขนาดนี้นะครับนี่
เนี่ย
ครับโอ้เยอะมากนะครับ มานี่อะไร
มีน้ำลากอยู่บ้าน
เอาโอเคครับโอ้ควานช้างเราอีกคนนะครับ มาล้างรถได้ โอ้คนเยอะแยะเลยครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์สดๆเลยนะครับ มาดูครับผม ไม่เคยมีสักทีนะครับ เหตุการณ์อย่างนี้เพราะว่า ผู้คนโอ้โห
โอ้โห
ร้านค้าร้านขายก็มีเยอะนะครับ ดูครับ
ดู
ครับผมโอ้
ไปไหนครับ มาแต่ตัดหญ้าแต่สวนข้างบน
โหวังทะลุนะครับผม
ไปบางทะลุ
วังทะลุน้ำท่วมแล้วนะครับ
ท่วมหมดแล้วเหรอ
ครับผม
อ๋อยังไม่ได้ไปดูเลยอ่ะ
ให้เตรียมตัวนะครับนี่มาแจ้งข่าว
เออ หนีภัยใช่ไหม
ครับผมหนีภัย
หนีภัยน้ำท่วม
ครับหนีภัยน้ำท่วมครับผมเตรียมตัวนะครับ
อ๋อ
หญ้าครับหญ้า โอ้ดูบรรยากาศ ไปไหนต่อครับ โอ้ย
นี่จะมา
มีอะไรเนี่ย
จะมาดูความเดือดร้อนนะครับ ของเอ่อ
ดูทางเข้าครับดูทางเข้า
ครับ
สุดยอดมากครับ เฮ้ยใจเย็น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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ดูความเดือดร้อนนะครับผม
มาแล้วครับ
นี่เราน้ำท่วมมานะครับมาดูครับโอ้มาดูครอบครัวใบเฟิร์นนะครับ
ดูบ้านควานจอยครับเท่มาก
น้ำท่วมค่ะน้ำท่วม
ผมต้องเข้าใจนะครับน้ำท่วมคือคนจอยบ้านใหม่คนจอยนะครับดู
บ้านควานจอยเท่มากครับดูครับ
น้ำท่วมนะครับ
เมื่อเช้าไอ้ขี่มอไซค์มากเกือบ
แหมเห็นอยู่สวนกันอยู่ ว่าอู้ไปไหนบูน้ำยังคักเลย นี่ครับควรจ่อยเจ้าได้มาอยู่ที่นี่ครับช่องพังใบเฟิร์นเรานะครับ ดูครับกำลังค้าขายอยู่เอาสอบถามแม่ควานหน่อยเป็นไงครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ลำบากนะครับ
วันนี้เปิดตลาดสายเลยค่ะพ่อไหวเพราะว่าทำบ้าน
ใช่ ครับ ทำบ้านนะครับ
ทำบ้านแบบ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่มาจากพัทยาเป็น เป็นของเก่าที่เอามาจากพัทยามาทำ
ครับผมอันนี้ นี่
อืม
สาเหตุเกิดจากอุทกภัยครับคือน้ำท่วมนะครับนี่ ทำให้ชาวช้างเราลำบากนะครับเดี๋ยวก็มาอยู่กับพ่อไหวนี่แหละเพราะว่าต้องช่วยเหลือกันนะครับ เวลาเรา เอ่อทุกข์ยากนะครับเพราะว่าเหตุเกิดที่น้ำท่วมเนาะถนนผ่านไม่ได้ไปบ้านไม่ได้นะครับต้องมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครอบครัวหนึ่งนะครับไปไปเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะพ่อไหว
โว้ว่าก็เดินไปทางนี้กันแล้วเลย
เจ้าของเจ้าของที่นะคะ
พลอย
มา
ครับว่า
ผมก็เดินไปทางนี้
ถ่ายทำถ่าย
เดินไปเดินไหนนี่
เอา
เดินไปครับจอดรถไว้นี่แหละเพื่อนเลยอย่าทำรถเด้อ
เฟิร์นเอ้ยอย่าทำรถนะ พ่อหมวยฝากรถไว้กับใบเฟิร์นนะคะคุณแม่คะ
อันนี้เราต้องไปดูนะครับว่าเออ เขาอยู่กันยังไงนะครับ มาที่นี่เลยครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมสถานที่ให้เขานะครับ ครับผมจำลำบากนะครับคนเรา นี่ครับผมเดี๋ยวพามาดูครับโอ้โหถนนยังไม่ได้ทำเลยนะครับนี่
อู้
ติดแฉะมากโอ้ ครับผมต้องตีห้องน้ำใหม่อะไรใหม่นะครับนี่เพราะว่า ต้องอยู่แบบยากลำบากนะครับนี่ ดูครอบครัวบุญชูนะครับนี่ ปักทำอะไร ล้างผลไม้นะครับ โอ้ ดูครับไก่ลอง นี่ครับ นี่คือ นี่คือเอ่อที่อยู่ใหม่ของครอบครัว บุญชูนะครับ นี่คือเราไปดูนะครับนี่คือเอา ไข่ย้อยก่อนนะเป็นบ้านของไข่ย้อยต้องให้บุญชูอยู่ก่อนนะครับเพราะว่า เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับไม่มีที่อยู่นะครับ ไปกลับ ที่บ้านก็ไม่ได้ครับต้องมาอยู่เลย จนกว่าเหตุการณ์จะปกตินะครับผมค่อยว่ากันใหม่นะครับ ดูครับเดี๋ยวไปดูพ่อนันก่อนนะครับไป เดินไป ไปดูครับลูกชูครับนี่คุณพ่อคุณพ่อกำลังตกมันนะครับดูสภาพคุณพ่อนะครับตกมันดู ไม่กล้าขยับไปไปไหนเลย
แฉะมากครับ
ช่วงนี้ ดูคุณพ่อตกมันอยู่นะครับ ไปดูลูกชูก่อนนะครับ
อื้อหือ
เอาลูกชูนะครับ ดูลูกชูก่อน นี่คือคุณพ่อนันนะครับ คุณพ่อนันต้องย้ายต้องย้ายต้องย้ายบ้านมาอยู่นี่นะเพราะว่าอะไร
คืนนี้ต้องไล่นี้ก่อนนะครับผม
ได้ได้ครับได้ครับได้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 ต่างคนต่างไลฟ์ช่วยกันนะครับ เพราะว่าพ่อหอยก็เหลืออีกอีกอีกเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือลูกชูนะครับ ลูกชู
อันนี้ก็น้องบัวหิมะนะครับ
ครับผมลูกชูเอ่อ เหตุเกิดนะครับเหตุเกิดเพราะอะไรเหตุเกิดน้ำท่วมนะครับลูกชูเลยมาอยู่นี่นะครับมาอยู่ครอบครัวของ พ่อเงินเราครับไปดูครับผม มาอยู่กับพ่อเนาะลำบากครับผม ก็พ่อนันก็ทำความสะอาดอยู่นะครับ ครับผมพี่ชูก็จะมาอยู่ด้วยกันนะครับผม จนกว่าเหตุการณ์จะเป็นปกตินะครับตรงนี้ชาวช้างเราก็ลำบากแตกตื่นนะครับ เพราะว่าน้ำท่วม ตัวเอ้ย เป็นไงลูก
เอื้อเอื้อเอื้อ
ชูนะครับเจอพ่อไม่ได้เลยนะครับ ครับผม อันนี้คือลูกชูนะครับเป็นช้างที่น่ารักมากเลยครับ ช้างดูครับดูครับดูช้างครับ ดูเขาอ้วนเหมือนพ่อนะครับ พ่อเขาแต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละครับพ่อเขาอ้วน จะม่ำอย่างนี้นะ ก็ชูก็มาอยู่นี่ก็เป็นวันแรกเนาะวันแรกครับผมเพิ่งเป็นวันแรก ส่วนพ่อนั้นก็จะเออ ค้าขายอยู่นี้แหละครับตรงนี้แหละครับ พ่อนั้นกำลังตัดอ้อยอยู่
นี่ครับ
กำลังทำงานอยู่นะครับพ่อนั้น ครับผมครับผมดูแล้ว บุญชูลูกของพ่อเงินก็ได้มาอยู่นี่ก็โอ้เป็นภาพที่มีความสุขมากนะครับพ่อลูกได้อยู่ด้วยกันนะครับผม ครับ ดูแล้วครับดู ชูก็ เดินหน้าเดินหลังนะครับส่วนพ่อเงินเราโอ้ยพ่อเงินนี่ ครับผมยังไม่หายตกมันเลยครับตกมันก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วประมาณนี้แหละครับ
ถึงถึงแล้วเหรอ
ครับดูสภาพ <laughs> ฝนก็มานะครับ ทำความสะอาดก็ไม่ได้ก็ให้อยู่เขาอยู่งั้นแหละครับผม พอ หายตกมันเราก็จะ
ไหนครับดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ
ทำความสะอาดใหม่ไปดูครับเหตุการณ์นะครับดูเจ้าเงินเรา ดูพ่อบุญชู
ดูด้านล่างครับ
ครับผมตกมันอยู่ให้เขานอนอย่างนี้เลยครับผมผมถ่ายไม่ได้ครับผม
อันนี้อะไรครับเนี่ย กองแล้วเนี่ย
ของขยะนะครับนี่คือขยะที่เขากินนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ เอ่อทำถนนหนทางเข้ามา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามด้วยครับช่องพลายทองเพชรเรานะครับนำเสนอ คลิปดีๆให้ แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมสวัสดีครับ